เอาแล้วเกิดอะไรขึ้น ทัวร์ย้ายคัน ชาวเน็ตแบนแน็กชาลี ยอดพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ งานนี้คอมเมนต์เดือดมาก เป็นกระแสสังคมที่ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องหลังจากที่แน็กชาลีออกมาไลฟ์สดมาราธอนดึกยันเช้า ขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย เผยสาเหตุที่ต้องเลิกลากับสาวจีกามิน เน็ตไอดอลเกาหลี พร้อมออกมาขอโทษทุกคน และขอน้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ผ่านช่องทาง TikTok ของหนุ่มแน็กนั่นเอง ขณะที่ฝ่ายกามินเองก็ได้บินปลอกลับเกาหลีพร้อมกับหอบเงินรายได้จากที่ทำงานจากเมืองไทยไปเกือบ100 ล้าน ตามข่าวที่มีกระแสก่อนหน้านี้ แต่จากจุดเริ่มต้นดังกล่าวผ่านไปนาน 2 สัปดาห์ ผู้จัดการของแน็กชาลีออกมาชี้แจงเรื่องปมการทำงานและจ่ายภาษีของกามินว่า ซึ่งข้อมูลตรงกับที่ฝ่ายหญิงแจ้งไปก่อนหน้านี้ ส่งผลให้แฟนคลับกามินลุกฮือ ดันแฮชแท็ก save กามินติดเทรนด์ X ล่าสุด 19 กันยายนแฮชแท็กแบนแน็กชาลีติดเทรนด์ฮอตฮิตในประเทศไทย ชาวเน็ตขุดหลักฐานแฉยับ พูดย้อนแย้ง โดยชาวเน็ตตัดคลิปไลฟ์ล่าสุดของแน็กชาลีบอกว่าให้แฟนคลับสนับสนุนคนต่างชาติที่ไลฟ์แม้แต่จะมีเอเจนซี่ เพราะทุกอย่างคือการทำงาน งานนี้เจอจับผิดคำพูดย้อนแย้ง ซึ่งผู้ใช้บัญชี X รายหนึ่งโพสต์ว่าล่าสุดออกมาไลฟ์บอกว่าขอให้สนับสนุนทุก host ทุกเอเจนซี่ เพราะมันคือการทำงาน ใครจะเกลียดผมก็ช่าง ทำไมตอนกามินมึงบอกไม่ควรสนับสนุนเอเจนซี่ แล้วที่ FC มึงไปลุมด่ากามินเรื่องเอเจนซี่จนเขาต้องปิดคอมเมนต์คืออะไร ตอนนี้มาสวมบทพระเอกอีกแล้ว นอกจากนี้ในแฮชแท็กแบนแน็กชาลียังขุดประเด็นเก่าที่แน็กชาลีเคยคบกับเก๋ไก๋พอเลิกกันก็เกิดดราม่าทัวร์ลงฝ่ายหญิง แล้วยังย้อนคำพูดที่ไม่ตรงกัน เช่นแน็กชาลีออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเสียหายมากต้องยกเลิกงานไปเป็นร้อยงาน แต่เมื่อนักข่าวถามเก๋ไก๋เจ้าตัวตอบว่ารับงานคู่ไม่ถึง5งานด้วยซ้ำ ทั้งนี้ยังมีผู้ใช้ X รายหนึ่งโพสต์ภาพแคปชั่นที่อ้างว่าแน็กชาลีเคยส่งรูปเก๋ไก๋มาให้พร้อมเขียนข้อความว่า ฉันคือหนึ่งในคนที่บักฮอลแลนด์มาส่งรูปให้ค่ะ และฉันไม่เคยเอาไปโพสต์ที่ไหน พอสงสารผู้หญิงทุกวันนี้ ฉันยังงงอยู่เลยว่ามันส่งมาทำไม แถมขู่อีกว่าถ้ารูปหลุดจะฟ้องศาล กูว่าผู้หญิงควรฟ้องมึงที่สุดแล้วล่ะ รูปส่วนตัวแต่ส่งมั่วมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อ่านอยู่ในนี้ที่ว่ามีคนส่งมาให้นั้น เราก็ไม่ยืนยันว่าเป็นจริงหรือไม่ เพราะมันเป็นแค่อาจจะเป็นติ่งของกามินเข้าไปโพสต์เพื่อให้อะไรกับชาลีก็ได้นะ แล้วก็ มีคนคอมเมนต์บอกว่าถ้าขู่รูปหลุดจะฟ้องศาลแล้วส่งมาให้ทำไม และนอกจากนี้ก็ยังมีออกบอกอีกว่ากูว่าผู้หญิงควรฟ้องมึงที่สุดแล้วล่ะ ส่วนรูปก็ส่งมั่วจริงๆ ที่มันส่งให้เราเป็นรูปแบบถ่ายธรรมดาเลยอ่ะ ตัวเองเหมือนแฟนถ่ายกับตัวด้วยปกติ แต่สำหรับเราคือรูปพวกนี้มันก็ส่วนตัวไม่ควรส่งให้คนอื่นดู นอกจากนี้ในหลายๆทวีตได้โจมตีไปที่สิ่งที่ชาลีกระทำต่อสาวกามินบ้างก็ว่าดาราหนุ่มกล่าวให้ร้ายอีกฝ่ายยุให้เกิดการเกลียดชังพูดทุกอย่างโยนความผิดให้ผู้หญิงสุดท้ายมาสร้างภาพเป็นผู้ชายแสนดีเข้าใจทุกอย่างที่ผู้หญิงโดนลุมด่าเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องเอเจนซี่และทำไมตอนนี้กลับมาบอกว่าสนับสนุนทุกเอเจนซี่ทำตัวโคตรทุเรศคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่อยากจะลงอะไรแบบนี้อีกแต่พอมาเจอแบบนี้ไม่เคยรับผิดชอบคำพูดตัวเองเลยอ่ะต้องโดนด่าน้องเขาก็ต้องโดนด่าเละเพราะไอ้หน้าตม.นี่กี่ครั้งแล้ววะช่วยกันแบนได้ไหมพลัง X ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับฟังมาแอคก็เพียงนำข่าวมาเสนอให้อย่าเพิ่งไปอย่าไปพูดกล่าวร้ายว่าชาลีเพราะว่าคำว่าติ่งของกามินเขาว่าสามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างเรื่องราวจะจบเป็นอย่างไร ต่อไปนี้แน็กชาลีจะออกมาพูดหรืออะไรอย่างไรต้องติดตามต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ